สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะนำเสนอสูตร เด่น 10 หน่วยล่างนะครับ10 หน่วยล่างนะครับ EP1 นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เข้ามาต่อเนื่องหลายงวดเลยครับติดต่อกันมาแล้ว 5 งวดหลังจากที่ ผิดพลาดไปงวดหนึ่งนะครับในงวดวันที่ 8 วันที่1นะครับวันที่ 1 เดือน 8 ปี 2563 นะครับพลาดไปงวดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็เข้ามาต่อเนื่องเลยครับ1 2 3 4 5 6เข้าต่อเนื่องมา 6 งวดนะครับ ก็ สำหรับในงวดวันที่ 16 เดือน 8 นะครับรางวัลที่ 1 ออก 9 4 5 8 1 1 เลขท้าย 2 ตัว 88 สูตรก็คือเอาหลัก 10 รางวัลที่ 1 นะครับ บวกกับหลักหน่วยรางวัลที่ 1 บวกเลขท้ายหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้เท่ากับ1บวก1เท่ากับ2บวก8เท่ากับ0นะครับ เท่ากับ0นะครับก็จะได้0คือตัวนี้นะครับ บวกเพิ่มไป1เป็น1บวกเพิ่มไป1เป็น2นะครับแล้วก็ลบลง1เหลือ9นะครับเป็นกับเป็น9ก็คือบวก1บวก1บวก1นะครับลบ1อันนี้ลบ1นะครับก็จะได้9ผลลัพธ์ก็คือ ในงวดประจำวันที่9วันที่1นะครับเดือน9นะครับ ผลปรากฏว่า เลขท้าย2ตัวออก98นะครับผลปรากฏว่าถูกนะครับ ก็คือ เลข9ตัวนี้นะครับก็จะได้98ตรงนี้นะครับคือเข้าที่9นะครับ ต่อมางวดประจำวันที่1เดือน9ปี2563นะครับรางวัลที่1ออก999 997นะครับ เลขท้าย2ตัวได้98นะครับ ตามสูตรเราก็จะได้เท่ากับ หลัก10รางวัลที่1บวกหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ แล้วก็บวกเลขท้าย2ตัวล่าง1ตัวนะครับ ผลที่จะได้ก็คือ9บวก7นะครับก็คือ9บวก7นะครับได้เท่ากับ6 16นะครับเอามา6 1ตัวนะครับเอามาท้ายคือ6แล้วก็บวก8นะครับ6บวก8ก็จะได้4นะครับ6บวก8ได้4 6บวก8ได้4ก็คือเอา4มาตั้งนะครับบวกไป1ก็จะได้5บวกไป1ได้6นะครับลบมา1ได้3นะครับก็คือ บวก1บวก1นะครับแล้วก็ลบ1นะครับก็จะได้สัก3 4 5นะครับ ผลปรากฏว่า เลขท้าย2ตัวล่างนะครับออกมาที่57นะครับออกมาที่57ก็คือ ผลปรากฏว่า5ถูกนะครับงวดนี้ก็ถูกนะครับ โอเค ต่อมานะครับงวดประจำวันที่16เดือน9ปี2013นะครับรางวัลที่1เลขที่ออก244 083นะครับเลขท้าย2ตัวออก57ตามสูตรก็คือ8บวก3นะครับหลัก10รางวัลที่1บวกหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ แล้วก็บวกเลขท้าย หลักหน่วยเลขล่างนะครับ ก็จะได้เท่ากับ8บวก3ได้เท่ากับ1 8บวก3นะครับได้เท่ากับ1แล้วก็บวก7ก็คือตัวนี้นะครับบวก7ก็จะได้เท่ากับ8ก็ ยก8มานะครับเราเพิ่มไป1แต้มเพิ่มไป1แต้มนะครับ ก็คือ เพิ่มไป1แต้มเพิ่มไป1แต้มก็จะได้เท่ากับอันนี้ลบ1แต้มนะครับก็จะได้เท่ากับ8 9 0แล้วก็ลบไป1ก็จะได้7นะครับผลปรากฏว่า เลขท้าย2ตัวนะครับ ออกมาที่57นะครับ ก็คือ7เข้านะครับนะครับ7เข้านะครับ โอเคต่อมานะครับ ต่อมา ประจำวันที่1เดือน10ปี2563นะครับเลขที่ออกนะครับ รางวัลที่1 8 3 7 8 9 3เลขท้าย2ตัว57นะครับ ตามสูตร EP1 นะครับเราก็จะเอา9บวก3ก็คือหลัก10ของรางวัลที่1บวกเลขท้าย2ตัว บวกเลขหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ แล้วก็บวกเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยนะครับ ก็จะได้เท่ากับ9นะครับ9บวก3แล้วเท่ากับ2นะครับบวก7เข้าไปอีกนะครับ2บวก7ก็จะได้9นะครับ ก็ยก9มาตรงนี้นะครับ แล้วก็บวก1แต้ม บวก1แต้มนะครับก็นี่ลบ1แต้มก็จะได้เท่ากับ890นะครับ901ครับจะได้901 901ครับนี่มุมมันแคบไปหน่อยเนาะ โอเค901แล้วก็ลบไป1แต้มก็ได้8นะครับ ผลปรากฏว่า งวดประจำวันที่16เดือน10นะครับเลขท้าย2ตัวล่างออก38นะครับผลปรากฏว่า ออกตรงนะครับ8นะครับ3กับ8 3 8เท่ากับ8ตัวเหมือนกันนะครับ โอเคผลปรากฏว่างวดนี้ก็ถูกนะครับ ถูกนะครับ นี่ก็ถูกนะครับ ก็ ต่อมานะครับ งวดประจำวันที่ 16 นะครับ เดือน 10 ปีพุทธศักราช 2563 นะครับ รางวัลที่ 1 เลขที่ออกนะครับ 286051 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 38 นะครับ ตามสูตร EP 1 นะครับ ก็หลัก 10 รางวัลที่ 1 นะครับ บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 นะครับ บวกเลขท้าย 2 ตัวนะครับ หลักหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้น5บวก1นะครับ5บวก1ได้เท่ากับ6นะครับ5บวก1ได้เท่ากับ6แล้วก็เอา6มาบวกกับ8นะครับก็จะได้4นะครับ6บวก8ได้4นะครับก็จะยก4มานะครับ ยก4มา แล้วก็บวกไป1แต้มได้5บวก1แต้มได้เท่ากับ6นะครับลบ1แต้มได้เท่ากับ3นะครับเพราะฉะนั้นได้เท่ากับ3 4 5 6นะครับ ผลปรากฏว่าเลขท้าย2ตัววันที่1เดือนพฤศจิกายนนะครับเลขที่ออกนะครับ40นะครับ เลขที่ออก40ครับก็ตรงนะครับ40นี่ก็ถูกนะครับ นี่ก็ถูกนะครับ ต่อมานะครับ งวดวันที่1เดือน11นะครับเลขที่ออกนะครับ ตามสูตร EP 1นะครับ056404เลขท้าย2ตัว40นะครับ ตามสูตร EP 1นะครับเราก็เอา0 0บวก4นะครับหลัก10รางวัลที่1บวกหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่าง ก็จะได้เท่ากับ4บวก4 0บวก4นะครับ0บวก4ได้4แล้วก็เอา4ไปบวกกับ0ตรงนี้นะครับได้0นะครับ เอา4ไปบวกกับ0นะครับหลักหน่วยของเลขล่างนะครับก็จะได้เท่ากับ4นะครับ ได้กับ4ก็เอา4ยกมาไว้ตรงนี้นะครับตัวที่2นะครับ บวกเข้าไป1แต้มเท่ากับ5บวกเข้าไป1แต้มได้เท่ากับ6นะครับลบ1แต้มได้เท่ากับ3นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะได้ตัวเลขเด่นนะเด่นหน่วยล่างนะครับ3 4 5 6นะครับ ผลปรากฏว่า เลขที่ออกนะครับ46นะครับเลขที่ออก46นะครับ เลขที่ออกคือ46ก็ผลปรากฏว่าก็เข้ามานะครับ เข้ามา5งวดติดแล้วนะครับหลังจากที่ผิดไปงวดหนึ่งนะครับเนี่ย หลังจากที่ผิดไปงวดหนึ่งตรงนี้นะครับผมทำทั้งหมดมา30งวดแล้วนะครับ30งวดนะครับ30งวด นะครับผิดไปก็ประมาณ6งวดนะครับ ผิดไปประมาณ6งวด ก็ถือว่าโอกาสถูกนี่ 80% นะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วก็ประมาณ 80% นะครับ ต่อมานะครับตามสูตร EP 1นะครับ ประจำวันที่16 เดือน 11 นะครับ แต่ที่จริงก็คือเวลาคิดก็มาคิดเป็นวันที่ 1 เดือน 12 นะครับ แต่เราคิดว่าเลขออกวันที่เท่าไหร่เรามาเขียนตามนั้น แต่ที่จริงก็คือจะเอาผลลัพธ์ที่ได้ไปใช้กับงวดวันที่ 1 เดือน 12 นะครับ ผลปรากฏว่าสูตร EP 1 เดือนวันที่ 16 นะครับ เดือน 11 ปี 2563 นะครับ เลขที่ออกนะครับ 972661 เลขท้าย 2 ตัว 46 นะครับ ก็ตามสูตร EP 1 นะครับ ก็จะใช้หลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 นะครับ บวกเลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับ ก็เท่ากับ6บวก1นะครับ6บวก1ตรงนี้นะครับ6บวก1ได้เท่ากับ7นะครับ ได้เท่ากับ7เอามาบวกกับ6นะครับ บวก6ได้เท่ากับ3นะครับ เท่ากับ7บวก6ได้เท่ากับ13เอามาแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะยกมา3ยกมานะครับ บวกไป1แต้มนะครับ เป็น4บวกไป1แต้มเป็น5นะครับ เดี๋ยวโพสโค้ดให้ชัดๆเลยนะครับ ก็คือก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ2 3 4 5นะครับ ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 12 นะครับ จะเข้าต่อเนื่องอีกไหมครับ หลังจากที่เข้ามา 5 งวดเข้าต่อเนื่องอีกไหมครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็ลองนำไปตัดดูกับอาจารย์ที่ได้มาต่างๆว่าในหลักหน่วยหลักสิบของเลขท้าย2ตัวล่างเนี่ยมีไหม2 3 4 6 2 3 4 5เนี่ยเลข2 3 4 5ที่ท่านได้มามีไหมครับ ถ้าไม่มีก็พิจารณาเบาๆนะครับ เบาๆก่อนนะครับ ในการลงทุนเบาๆนิดนึงนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับสำหรับในสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้าน จงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆแฟนคลับทุกท่านนะครับ จงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ